สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ลำเพลิน Official นะครับ มาหอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง อ่ะรถบัสมาถึงแล้วนะครับรถบัส รถบัสห้าทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ พูดอะไรไม่ได้สอบผมครับสามขั้นครับ ทีมงาน convoy เฮากะ ทยอยมาถึงเรื่อยๆแล้วครับ เบียดฟัง อืม ตรงไป ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อยอ่า ซ้ายซ้ายซ้ายหักซ้ายหน่อย ไป โอเคตรง ตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงไปตรงไป เดี๋ยวพี่น้อง บานเท้าถอยของในซ่องแล้วครับ อ่าส่วนรถลำโพงก็มาถึงแล้วนะครับรถลำโพง ไม่รู้แล้วแต่ครับผมอยู่ที่คำสั่งให้ผมไปจอดไหนผมก็จอดได้ผมไม่เกี่ยว ไม่เรียกครับ อ่ะครับทีมงานลำโพงมาหอดแล้วครับพี่น้อง อันนั้นเก็บออกได้ป่ะครับก้อนหินนี่ครับ มันจะเหยียบกระเด็นที่มือเจ้าเลย ครับเก็บออกเลยครับมันที่เข่าล้อรถล้อเราที่แตกน้ำครับเก็บออกให้มันนะครับ
เราไปเฮ้ยมันจะเป็นลมเลยขาดไม่ได้ มันต้องเฮ้ย โอ้ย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  เอา
เอาพี่น้องมีเนาะทางนี้นะครับคือแต่มวลแล้วนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เนาะผู้ใดบอกไม่นะครับ
เอาโอ้ ยโอ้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 ย
เอาพี่น้อง สวัสดีอัน
ที่เอาก้อนหินไปทับอัตราที่มันจะปูหมอลำไว้
ให้เอาฟางไอ้มัดดีกว่าครับมั่งไอ้มัดดีกว่าครับ
ทีมงานหมอลำบอกว่าเอาก้อนหินออกให้ก้อนแน่เวลารถแน่เอาไปเหยียบนะ มันจะไปยัดมือล้อรถหมอลำนะครับเอาออกก่อนพี่น้องเอาก้อนหินออกก่อน
ครับพี่น้อง
นะครับผม เราเอาไอ้หัวฟางมัดไว้
อ๋อ เอาพี่น้อง
ทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกว่าเวลารถเหยียบแล้วมันจะยัดหลืบล้อรถหมอลำพี่น้องนะครับ
เอ๊ะเอาไป ได้แต่ลม
เอาไปเก็บก้อนหินออกก่อนเด้อครับผม
แหมพี่น้อง
ครับเก็บเก็บก้อนหินออกก่อนพี่น้อง แล้วแล้วมันปิวกระซังมันเราก็ไปปูพี่น้องเขาเป็นเจ้าภาพเขาปูได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เอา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 ฟางไอ้มัดเอาครับ เอาฟางไอ้มัดเอาครับ
ครับผม ขออนุญาตครับ ทีมงานเจ้าภาพเขาปูศาสตร์ไว้เพื่อเอาก้อนหินก้อนหินไปทับศาสตร์ไว้ นะครับเก็บออกให้ทีมงานหมอลำก่อนพี่น้องเดี๋ยวรถถอย ถอยไปถอยมามันสิเหยียบแล้วมันสิไปมันสิไปตำล้อรถหมอลำพี่น้อง เดี๋ยวมืออื่นก็สิได้เล่นกับสารคามอีกเสียงว่านะครับ เก็บก้อนหินออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อมีก้อนหินทับศาสตร์ไว้น่ะนะ ครับผม จากจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ให้ประกาศทีนี้
อืมเอาเนี่ยครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง ทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ
เอาพี่น้อง เอาก้อนหินออกก่อนนะพ่อ รถหมอลำเพลงหลายคนนะ ครับอาจารย์ครับผมกราบนิมนต์อาจารย์นะครับไป
ครับป่ามา
รับพระป่านะครับพระป่ามาหนึ่งกองนะครับ กราบนิมนต์อาจารย์ครับไปศาลา หลังไว้บอกเนี่ย อาจารย์หูอยู่เนาะครับผม มีพระป่ามาหนึ่งกองครับท่านอาจารย์ครับผม กราบนิมนต์ท่านอาจารย์นะครับไป รับพระป่าหนึ่งกองครับผมกองใหญ่มากเลยครับ
เอาฟางมัดเอาครับเอาเชือกฟางมัดห้อยด้วยกันเลยครับ
กราบนิมนต์อาจารย์ครับผม
เพราะว่ารถมันแล่นเขาแล่นออกเหมือนมือนี่ครับ
ปลาปลามากครับคือพระป้าน้องลาพระปลาเป็นไหนที่นี่มาอีกแต่ยินดีต้อนรับครับผมครับ ครับเก็บเก็บนี้ออกก่อนเลยครับ เดี๋ยวรถของเราอยาก
อืม พี่น้องบ่
ดูครับ
อ๋อผมว่าพูดนะ ป่ามีลูกสาวสวยพอดีติเจ้า อ๋อ ครับพี่น้อง เอาเนี่ย ขาวันบ่เฮ้ย
ก็จะ
ฮะ
หลวมหลวมนิดนึงครับผม
ขา ขาวันว่ะคือทกขาดอกย่างเนี่ย
เดินทางมาหลายวัน
โอ้ตายแล้วตายแล้วแบะบ่นอนผู้ใดก็ออกกันหรือมันจะน้อยเนี่ย
กันหน่อย
จะน้อยบ่โอ้ ทกขาดอกดับตึงมาหนึ่งเอา ผมยอมเห็นยับรถยับล่าแหละครับพี่น้องเพราะว่า เมื่อกี้มันมันถ้าได้จอดได้ครับเพราะว่าถ้าได้รู้ตำแหน่งครับจอดตรงไหนครับไปตรงไหนครับ เห็นดูจะจอดยังไงนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว